บรรยากาศเราเย็นๆนะครับผมที่ T O D นะครับผมสาขาระยองนะครับคันนี้เป็น D-MAX เก่านะครับผมวันนี้มาอัพอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูหน่อยฮะ คันนี้ภายนอกก็จะมีในด้านของโช้คอัพนะครับผม Attack Force เหมือนเดิมครับ นี่นะครับ ปรับเก้าระดับเหมือนเดิมนะครับผมซ้ายขวาแบบนี้คู่ละ ห้าพันแปดร้อย บาทพร้อมติดตั้งไปเลยนะฮะ นี่ สำหรับโช้คอัพนะครับผมทรงอย่างได้นะคันนี้นะครับผม ยางหนายีราฟแบบนี้ นะครับแล้วก็มีแก๊ปหลังคาด้วยนะครับเป็นแก๊ปหลังคาตัวโปรนะครับผม นี่คาร์บอนเงาเงาสวยๆฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็มี คันเร่งไฟฟ้าด้วยเดี๋ยวผมพาไปดูคันเร่งไฟฟ้าหน่อยนี่นะครับ แก๊ปหลังคาตัวนี้พันสามร้อยเก้าสิบนะครับพร้อมส่งนะ ถ้าติดตั้งก็เพิ่มสองร้อยนะฮะตัวนี้เป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับนี่นะครับอัจฉริยะ เอ ไอ นะครับผมเลือกเล่นได้หลายอย่างนะครับนอกจากการคันเร่งจะไวขึ้นแล้วยังมีลูกเล่นการขโมยเดินหอบล็อกรอบปิดควันได้สารพัดเลยนะครับวันนี้คันนี้ปรับเดินหอบไปเรียบร้อยแล้ว ฟังเสียงหน่อย นี่ท่อ T O D ด้วยนะครับผมยังไงฝากกันไว้ครับสำหรับคันเร่งไฟฟ้าอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับสนใจสอบถามเข้ามาได้เลยครับฟรีติดตั้ง ฟรีส่งทั่วไทยเลยนะครับไงฝากกันไปด้วยนะครับ T O D Service Mile นะครับผมมีสามสาขานะณตอนนี้นะครับผมระยองปลวกแดงบ้านฉางสะดวกที่ไหนเจอกันได้เลยนะครับฝากกันไปด้วยนะครับสวัสดีครับ